สวัสดีเพื่อนๆนและกันรยาณมิตรทั้งหลายก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับชาวราศีกรกฎถือได้ว่าเป็นราศีที่4ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือปูชาวราศีนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นคนที่ใช้ชีวิตเป็นระบบแบบแผนมีจิตใจกว้างขวางนะครับเป็นคนชอบอยู่บ้านนิสัยลึกๆอาจจะเดื้อรร้นไปบ้างน,นะครับแต่พวกเขาอุทิศตนให้กับครอบครัวและเป็นคนที่คอยประครับประคองครอบครัวอยู่เป็นประจำนะครับ ในบางครั้งจิตใจก็โลเลไปบ้างอ่อนไหวไปบ้างนะครับดังนั้นแล้วจึงยากที่จะทําความรู้จักกับชาวราศีนี้จริงๆนะครับชาวราศีนี้เป็นคนที่ไวต่อความรู้สึกมากพวกเขานะครับให้ความสําคัญกับคนในครอบครัวเป็นอันดับแรกเลยนะครับดังนั้นแล้วถ้าใครที่อยากจะเข้าหาชาวราศีนี้ก็ต้องเข้าหาครอบครัวปรับตัวกับครอบครัวของชาวราศีนี้ให้ได้เช่นกันนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์มาทําคลิปเติมกําลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับวันนี้ขออนุญาตมาในหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรของท่านพวกเขาเปิดทางให้ท่านหรืออย่างนะครับในปี2566นี้นะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกินไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะ ว่าการทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะถ้าใครอยากดูดวงรายเดือนก็ไปดูตามหกข้อดวงเป็นรายเดือนแล้วก็เขียนหวข้อแยกไว้นะครับอันนี้เป็นคลิปให้กำลังใจคลิปสุ่มนะครับเอาละครับอาจารย์ขอเป็นตัวแทนนะครับเปิดไพ่เพื่อเช็คพลังงานนะพลังงานที่เห็นในวันนี้มันเป็นพลังงานของสีเทาๆมันเป็นพลังงานของคนที่ ด้อยค่าตัวเองเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความโชคดีไม่มีคุณค่าในสายตาคนอื่นเลยเอาละครับอาจารย์ก็ขอขยายความหน่อยน,นะครับคําว่าด้อยค่าตัวเองหมายความว่าเหมือนท่านเหนื่อยกับการใช้ชีวิตที่ผ่านมามา,มากเลยนะครับทุกอย่างทำมาไม่เคยมีใครเห็นค่านะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนฝูงคนสนิทหรือแม้แต่กระทั่งคนรักเองก็ไม่เคยจะเห็นค่าเรียกได้ว่าพวกเขาเห็นคุณเป็นเครื่องจักรอะไรสักอย่างเมื่อหาเงินได้เขาก็จะมาร่วมแสดงความยินดีเมื่อคุณมีเงินมีทองเพื่อนฝูงก็จะมาแสดงความยินดีแต่เมื่อ,อไรที่คุณหาเงินไม่ได้หรือคุณไม่มีประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับเขาจะตีตัวออกหา่าง จนทําให้คุณรู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าถ้าตัวเองไม่มีค่าตัวเองหาเงินไม่ได้นี่ก็จะไม่มีคนรักก็จะไม่มีคนอยู่เคียงข้างเลยใช่ไหมนี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับเนื้อหาข้างในนะเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรที่คอยตามที่ขัดแข้งขัดขาด,ขดคุณมาในระยะที่ผ่านมาตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นเปิดทางให้คุณหรือ,อยัง ถามว่าเปิดทางให้ไหมพลังงานขึ้นมาเขาเปิดทางให้แล้วนะแต่ยังไม่ได้เปิดเต็มร้อยถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์1นึ่ถึงหนึตอนนี้เขาเปิดทางให้แล้วประมาณ80%นะครับทีนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวของท่านเองนะว่าที่ผ่านมาจริงอยู่ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านได้ทําบุญท่านได้สวดมนต์ท่านได้ทําอะไรต่างๆให้กับเจ้ากรรมนายเวร เขาก็ได้รับบุญนั้นแล้วนะครับมีบางส่วนที่ปล่อยไปเต็มร้อยที่ไปผุดไปเกิดแล้วแต่ก็มีบางส่วนที่ยังอาฆาตแรงที่ยังคอยจ้องอยู่ว่าคุณจะทําดีแบบนี้ได้ไปตลอดรอดฝั่งไหมคุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่ทําบุญคุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในศีลธรรมได้จริงๆไหมเพราะเนื่องจากชีวิตคุณที่ผ่านมานะครับเขาเรียกว่าอยู่นอรูนอกทางไปมากนะครับ บางท่านก็ติดสุรานะครับกินอาหารที่มันสแสลงแสลงกินของดิบๆบนะครับหรือพูดจาไม่ค่อยดีเวลาโมโหโมโหร้ายนะครับทีนี้พลังงานที่ขึ้นมานะครับถ้าเจ้ากรรมนายเวรจะปล่อยจะเปิดทางให้100%คือพวกเขาเหล่านั้นนะครับอยากให้ตัวคุณเนี่ยสม่ำเสมอนะครับดึงตัวเองกลับมา ให้อยู่ในลูในทางจริงๆนะครับทําให้มันเป็นจิตวัตรประจําวันนะเวลาสวดมนต์ก่อนนอนก็ขอให้สวดเป็นประจําไม่ใช่สวดวันเว้นวันหรือสวดแค่อาทิตย์นี้อีกสองอาทิตย์เริ่มล้าเริ่มถอยห่างนะครับทําตัวเสเพกับไปเหมือนเดิมนะครับสําหรับคนที่สวดมนต์สำหรับคนที่ทําสมาธิหรือคนที่ทําบุญนะครับนี่ก็คือ พลังงานของเจ้ากรรมนายเวรที่สื่อมาถึงท่านที่เปิดคลิปในวันนี้นะครับเอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับถ้ารู้สึกว่าพลังงานมันตรงนะครับแล้วหัวข้อมันตรงกับสิ่งที่ท่านพบเจออยู่ว่าทําไมทําบุญให้เจ้ากรรมนายเวรก็แล้วแต่ทําไมความโชคดีมันยังไม่เกิดขึ้นเต็มร้อยซื้อหวยก็เฉียดไปเฉียดมาหรือถูกก็ถูกแค่ เลขท้าย2ตัว100 200บาทแต่ซื้อไปหลายพันอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอาคำแนะนำนี้ลองไปทำดูแล้วก็ลองไปปฏิบัติกันดูนะครับเผื่ออะไรๆในชีวิตมันจะดีขึ้นนะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับสำหรับหัวข้อเจ้ากรรมนายเวรของท่าน เขาเปิดทางให้ท่านหรืออย่างในปีนี้นะครับกัลยาณมิตรท่านใดหาก,กาลงังรับฟังอยู่รู้สึกว่าคําทํานายมันใช่มันตรงนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคําแนะนํานี่แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านเลยนะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ